สวัสดีคนด้วยนะคะ อยู่กับเรานะคะ อีส Channel ค่ะ อยู่กับเกม อ่า ลืมเหมือนเดิม Romantic Diary ดีไซเนอร์รักนะคะ โอเค แล้วก็มาอยู่กัน แล้วก็มาอยู่กันที่ <laughs> รู้สึกว่าจะพูดซ้ำซากเนาะ มา เสียงก็เป็นเหมือนเดิมแหละมั้ง โอเค เรามาอ่านนี้กันก่อนละกันเนาะ สะสมเติมเงินมอบชุดในช่วงเวลาระยะเวลาสะสะสม ครบกำหนด ผีเสื้อจันทรารับชุดไปเลย ปรไม่รวมคริสตัลได้รับเพิ่มไปละปรอ่านไม่ออก <laughs> ไม่ได้อ่านไม่ออกแกมองไม่เห็น หลงไหลโรมันงดงามดุจตะวัน ในช่วงเวลากิจกรรมกล่องของขวัญ กล่องของขวัญเปิดเปิดชิ้นส่วนงดงามดุจตะวัน หรือวัสดุล้ำค่ามากมาย อ่านดูสิอ้าวกดไม่ได้ โอเคนะคะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มนิยายกันต่อเลยดีกว่า ตอนนี้ขอรับเสื้อก่อนละกัน เสียงอาจจะดูแบบแจ๊นแจ๊นแจ๊นหน่อย เพราะว่าเสียงเรากลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วเนาะ เสียงเหมือนเดิมก็เสียงอย่างเงี้ยแหละ ไม่ไม่ได้เสียงแบบสวัสดีทุกคนเนี่ยนะคะอยู่กับเรานะคะอีสาน Channel ค่ะ เสียงอย่างนี้นะ ไม่ใช่แล้วนะคะ เราก็จะไม่บ่นกันแล้วนะคะ เพราะตอนนั้น อ่าพูดเสียงเบาทำให้แบบในการติดบ่นถนัด พอเรามาเสียงแจนๆอย่างเงี้ยบ่นไม่ได้ค่ะ เพราะว่า <laughs> มันจะพูดไม่ชัด แล้วก็ใส่เหล็กใหม่ด้วยนะคะ อาจจะดูว่าพูดไม่ชัดหรือว่าบางคนอาจจะคิดว่าอีสวยนี่เอาง่ายๆนะคะ กระแดะพูดภาษาไม่ชัดหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วนะคะ ใส่เหล็กใหม่พูดไม่ชัดนะ เพราะก็ ถามเพื่อนในโรงเรียนได้เลย เดี๋ยวเพื่อนในโรงเรียนมาเม้นเดี๋ยวก็บอกเอง เดี๋ยวนางให้รอนางมาแล้วกันเนาะ โอเค มีอะไรให้เราไหมจ๊ะ ไม่มีใช่ไหมจ๊ะ โอเคนะคะ เราไปที่ด่านแปดกันเลยเนาะที่เราค้างคาไว้ เพื่อไม่ให้กันไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอ้ยเหล็กนี้ก็ดันปากจังเลย มา ชายไอชายไอ ทำไมทำไมเหรอ อืม เราจะช่วยกำจัดความวิตกกังวลของคุณวางใจเถอะ อ่ะ นี่คือการจีบหนุ่มลำดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าถ้าผู้ชายคนนี้ต้องการที่จะให้เราช่วยเหลือนะคะ เออหรือว่าไม่ได้ให้เราช่วยเหลือสิ ให้แบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราอ่ะพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาแล้วพูดไปตรงๆนะคะ จะทำให้ความรักของหัวใจทั้งสองเราจะใกล้ชิดกันมากขึ้น กลายเป็นอีก step หนึ่งนะคะ โอเค เราไปที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกันเถอะ ดูซิว่าจะมีปลาฉลามหรือเปล่า ไปดูกันไปดูกันไปดูกัน ว้าวชายไอซ์ปลาสวยจังเลย แมงกะพรุนน่ารักนะ ว้าวปลาโลมา อืมไงต่อ เฮ้ย คุณชายลุกเป็นอะไรไป คุณดูตรงนั้นสิ เสียง เสียงดูแบบ <laughs> เสียงดูเปลี่ยนเปลี่ยนไป แม่ ชายไอซ์แบบนี้ไม่ได้เหรอ ฉันจะลองดูนะ บีบบังคับมากเกินไปนะ เราไปที่อื่นกันดีกว่า งั้นไปเปลี่ยนชุดสไตล์อินเดียแดงดีกว่าเนาะ ชุดมีย่า ชุดมีย่าจะเป็นชุดยังไง เออจะรู้ไหมเนี่ย เราไม่รู้จักชุดมีย่าซะด้วย ชุดแบบอินเดียก็น่าจะแบบมีผ้าคลุมปิดปากใช่ไหม เป็นแขกใช่ไหม แขกอาหรับ เซ็กซี่โบราณ สวยงาม โอเค เราก็จะไปดูนะคะ ว่าจะมีชุดไหนที่เป็นชุดมีย่าบ้าง อันนี้โบราณไหม ชิวๆชีวิตประจำวันโอ้ยน้ำลายกระเด็นเต็มหน้าจอ มาดูต่อ ชุดมิย่าเหรอ เซ็กซี่โบราณใช่ไหม ไม่มีนะคะ เดี๋ยวขอดูช่องบนก่อนเนาะ ไม่มีอ่ะ ไหมพรมสีขาวชิวชีวิตประจำวันชีวิตประจำวันสุขุม <laughs> พูดไม่ชัด เสื้อสุภาพบุรุษ เดินทางตามอิสระ อืม เดี๋ยวมีคนถามว่าไม่อ่านข้างบนเหรอจ๊ะ เปล่าหรอกฉันอ่านอยู่ แต่ฉันมีสองดวงนะจ๊ะ ไม่ได้ไม่จำเป็นต้องมองที่อื่น เอ้ย ไม่จำเป็นต้องมองที่เดียว เหมือนตาเหล่เลยอะมองที่อื่นได้ นี่ฉันเป็น Star Wars หรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ Star Wars นั่นมันอันนี้ <laughs> มั่วแล้วมั่วหนังแล้ว ชุดมิย่าราชีดำเซ็กซี่ทันสมัย มันเอาโบราณอะแก ชิลชิลแฟชั่น มันต้องเอาชุดที่แบบอินเดียอินเดียหน่อยใช่ไหม อินเดียมันต้องใส่กางเกงแบบเนี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่อย่างเงี้ย ก็ประมาณเนี้ยแหละ <laughs> รู้สึกว่ามีปัญหากับตัวเองแล้ว ไม่ใช่อย่างนี้ก็ประมาณนี้แหละ ฉันหาของโบราณโบราณก่อน ชุดโบราณเหรอ ฉันจะหาจากไหนได้ ไหนดูซิ ชิวๆ เรียบง่าย น่ารัก เรียบร้อย แฟชั่น เรียบร้อย แฟชั่นชิวๆ สวยงามสุขุม บริสุทธิ์เรียบร้อย ทันสมัยร่าเริง บริสุทธิ์ชิวๆ ชุด <laughs> ชุด เรียบง่าย โบราณเรียบง่าย ชุดอินเดียแกมันเป็นชุดจีนอะขอกลับไปดูเงื่อนไขอีกทีเนาะเฮ้ย อาย sorry นะแก มามา มาดูที่เงื่อนไขโบราณเซ็กซี่สวยงาม อ่ะเราจะค้นหาที่นี่ก่อนนะ เผื่อจะมีอะไรโบราณให้เราใส่ อ่ะ ค้นหาสิ แล้วไม่มีชุดโบราณนะคะ อ่ะมีอยู่ กระโปรงมีไหม ไม่มีนะคะ อ่ะงั้นเอาอันนี้แล้วกัน เอาผมเป็นโบราณแล้วกันเนาะ อ่ะผมเป็นโบราณ อ่ะโบราณ อันนี้ไหม โบราณดี อ่ะโบราณ ดูซิว่าเซ็กซี่หรือเปล่า ไม่น่าจะเซ็กซี่นะ ผมอย่างเงี้ย มันจะออกดูแนวน่ารักมากกว่า โบราณดูดี แล้วนี้ล่ะ โบราณเรียบร้อย อันนี้มันอะไรนะ ฉันลืมอีกแล้ว ลืมไวมากเลย โบราณเซ็กซี่สวยงาม โอเค โบราณผมนะคะ เราจะเอาเซ็กซี่มาไว้ที่เสื้อ เซ็กซี่ เซ็กซี่ ว้าว อย่างนี้เลยแล้วกันเนาะ <laughs> สวยงาม สวยงาม นี่สวยงาม โบราณหมดหรือยัง เอาโบราณไว้ก่อนเนาะ อ่ะ โบราณ อ่ะยังมีนะคะรองเท้าโบราณ ฉันแต่งตัวไม่เบสไม่เมคกันเลยอะแก <laughs> เอาแต่งตัวที่มันให้ตามเงื่อนไขแล้วกันเนาะ อ่ะ ความโบราณนะคะ โอเค ไหนดูซิว่าจะผ่านหรือเปล่า แต่งตัวแบบไม่เข้ากับ ไม่เข้ากับอะไรเลยอะสวยงามโบราณสองเซ็กซี่สี่ฉันว่าได้สามดาว อ่า เอาเป็นว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะกลับไปเล่นใช่ไหม ตอนนี้ขอ ถ้ามัน ค่ะแล้วก็ปล่อยไปเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาทำให้คนอื่นแบบเอ้ยทำไมต้องค้างคาตอนนี้ด้วยทำไมไม่ให้มันจบจบไปเลยก็โอเคแล้วก็จะทำตามที่คุณขอไว้นะคะ ไม่บอกนะคะว่าใครขอเดี๋ยวเขาจะหาว่าคนนั้นเรื่องมากเราไม่อยากให้เกิดการทะเลาะกันใน channel มา อนุรักษ์ประมงอนุรักษ์ประมงเหรออ่าเริ่มเดินทางกันเลยเนาะ ตึ๊ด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 กดแล้วนี่หว่าโอเค ทั้งผ่อนคลายกับลมทะเลทั้งนั่งตกปลาแบบไม่มีอะไรกังวลใจ ใช่ใช่เนาะ อืมชายไอซ์ปลากินเบ็ดแล้ว เฮ้ยเนี่ย เร็ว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 เดี๋ยวปลาหนีนะฉันช่วยคุณเองงะเออเออเออ อืมขอโทษนะถูกที่ถูกตัว ไม่เป็นไรนะแต่น่าจะได้เวลาแล้วผมกลับก่อนนะ เงื้อชายไอ ไปซะแล้วแบบนี้ไม่ได้นะ ผมว่าเริ่มต้นผิดวิธีแล้วนะอ้าวพากมั่วแล้วกัน หรออืมจริงๆเลย คิดหาวิธีอื่นๆกันเถอะขี้เกียจทำเสียงน่ารักอ่ะเดี๋ยวเสียงฉันหายขึ้นมาฉันต้องแบบแอมแอมอย่างนี้อีกกลายเป็นแบบรายการขาดเสลดไปเลยอ่ะ อีกอย่างถูกลมทะเลพัดพามาตั้งนานชุดเปียกหมดแล้ว นั่นนะเปลี่ยนอืมเปลี่ยนชุดเรียบง่ายสบายๆก็โอเคแล้วโอเคเรียบง่ายสบายๆนะคะ โอ้ยเหล็กเหล็กฉันฉันจะไปเปลี่ยนเหล็กเราเล่นฉันต้องใส่เหล็กอย่างเงี้ยนานๆเลยเห็นฉันพูดชัดอีกทีก็ประมาณใส่รีเทนเนอร์ได้อะ มาเมื่อกี้เห็นแล้วเนาะเรียบเรียบร้อยเลยอะไรเนี่ยแหละอ๋อเรียบง่ายนะคะเฮ้ยเปลี่ยนให้ฉันทำไมนี้ ฉันจะเลอะบะ <laughs> ไม่ได้ โอเคมีอะไรให้ใส่ก็ใส่ไปนะคะ โอเคเอ้ยเลอะหมุบ อย่าไปบอกคนอื่นนะว่าอีส channel เลอ <laughs> มามาต่อกันเลย ตอนนี้นะคะก็ได้เปิดอย่างเต็มที่เลยแบบเออแฟนองค์ fan art ใครจะสั่งก็ไอ้ใครจะส่งอะไรก็ส่งมาได้นะคะ แล้วก็มีกิจวาดมัดคอร์สอยู่ที่ตัวหลักก็ไปดูกันได้นะคะชื่อตัวหลักก็ชื่อเดียวกับชื่อ channel เลย โอเค เราจะไม่บ่นนะคะเพราะว่าอีเบีย <laughs> อีเบียอีเพื่อนน้อยของเราก็มาบอกว่าโอ๊ยมึงพูดอะไรของมึงเนี่ยบ่นมากเลยอ่ะเลิกบ่นได้ไหมโอเคเราจะพูดแบบช้าๆนะพูดมากี่อันนี้แล้ววะถ้ามันเถอะ <laughs> ไปให้กันดีกว่ามาซีซีเถอะมันคืออะไรซีซี วิธีการแบบนี้ไม่น่าช่วยใช้ไอให้หายได้หรอกต้องรู้ปัญหาก่อนว่าเกิดขึ้นจากอะไรถึงจะรักษาเขาได้ จริงๆเลยคุณชายลุกๆขนาดนี้ก็มาช่วยสิ ร่างแบบนี้จะช่วยได้ยังไงฮะ เออขอโทษนะ อืมมีธุระอะไรไหม คือแบบนี้เราเห็นคุณสนิทกับชายไอซ์เราอยากจะเข้าใจเขามากขึ้นแต่ทุกคนเข้าใจดีงั้นคุณช่วยพวกเราได้ไหมเขาอาจจะคิดว่าเขาอาจจะมีภัยกับพวกเราแต่เราจะทำให้เขารู้ว่ามันไม่ใช่แบบนั้น วันนี้เป็นวันเกิดชายไอซ์เราอยากจะจัดวันเกิดให้เขาสักครั้งน่ะ ว้าวดีเลยฉันมาด้วยนะ มันเขียนว่าเชิญฉันมาด้วยนะหรือเปล่าฉันก็งงเลย ได้สิเราหวังว่าพวกคุณจะช่วยพวกเราบอกกับเขา ฮุฮุฮุพลังของพี่ยิ่งใหญ่จริงๆนะ ทุกๆคนเข้าใจแล้วถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือบอกได้เลยนะ ดีเลยงั้นไปเปลี่ยนชุดเซ็กซี่เล็กน้อยมาก่อนนะเรามีแผน เซ็กซี่นี่จะให้ฉันเสียตัวเหรอจ๊ะให้แต่งให้แต่งดุดแต่งดุด แต่งชุดเซ็กซี่มาเงื่อนไขก็เซ็กซี่นะคะตามที่เขาบอกมาไหนดูซิชุดเซ็กซี่เหรอเซ็กซี่อ่ะนี่ ก็อย่างที่บอกนะคะอันนี้ดีกว่าเนาะใครจะบ้าแต่งตัวอลังการเวอร์วังงานเป็นงานวันเกิดเพื่อนมันเพื่อนก็ตกใจกันหมดสิ บูสลาตีอ่าเซ็กซี่นะคะ ชุดมันเมตตรงไหนกันมาเนี่ย ฉันว่าฉันควรจะซื้อชุดใหม่ ดีไหมดีไหมซื้อดีกว่าเนาะ เซ็กซี่เหรอ เซ็กซี่เทพธิดา ชื่อเซ็กซี่แต่ชุดไม่เซ็กซี่เลยแฟชั่นชิลๆนี่ไหมอันนี้ทันสมัยอะ เซ็กซี่โบราณ ก็ดีนะเซ็กซี่อย่างเงี้ยก็ดีนะ อันนี้สุขุม ฉันหาชุดแบบเซ็กซี่แบบ เซ็กซี่จริงๆอะแกไม่ได้เซ็กซี่แค่แบบโชว์นมอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวมีคนถามได้โชว์อย่างอื่นด้วยเหรอเก๊โอเคนี่แล้วกันเนาะโอ้โหนี่แหละสเปคฉันเลยฉันชอบชุดมาสคอตฉันต้องประมาณนี้ตุ้ยแต่ฉันก็ชอบจริงๆนะผู้หญิงแต่งตัวอย่างนี้มันไม่ได้ดูให้แย่แต่ว่ามันก็แต่งดีอะคือยังไงอะไม่จำเป็นหรอกว่าต้องต้องต้องแต่งตัวให้มันดูแบบผู้ดิบผู้ดีเป็น ดูแต่งตัวให้มันดูเนี้ยให้มันดูอะไรอะให้มันดูดีดูไม่โป๊มันไม่จำเป็นหรอกมันไม่ใช่แบบยังไงอะเขาเรียกว่าแต่งตัวให้มันเข้ากับตัวเองอะเพราะว่าถ้าแต่งตัวให้เข้ากับตัวเองอะ เวลาทำอะไรอย่างอื่นอะมันจะเป็นตัวเองเว้ยคำสอนอีกแล้วมันเป็นคำสอนเลยซึ่งในพระธรรมมากเลยอีสวยนี่เอานึกว่าเซ็กซี่โถด้วย ตังค์ฉันจะหมดแล้วเนี่ยเอาเซ็กซี่ เซ็กซี่เอ้ยรองเท้าไหนดีพูดชุดตลอดเลย นี่เซ็กซี่ไหม <laughs> เซ็กซี่ก็บ้านเราสิ โอเคเราน่าจะมีรองเท้าเซ็กซี่อยู่เออมีเป็นบูทเลยแหละ เราไม่มีผมอ่ะไม่ชอบผมตรงเนี้ย ผมที่มันเซ็กซี่จากใจจริงๆของฉันนะฉันคิดว่าผมที่เซ็กซี่ก็น่าจะเป็นผมที่แบบอย่างนี้ปะอ้าไม่ใช่นี่ผมหน้าม้าเต๋อเลย ฉันชอบผู้หญิงแบบเด็กกลางอะแล้วแบบผมลอนมากเลยฉันอยากทำผมอย่างนั้นนะแต่ว่าถ้าทำผมผมลอนมันแบบยังไงอะ <laughs> กลัวไม่เข้ากับหน้าฉันนะฉันเลยชอบผมฉันก็เลยแบบไว้ผมตรงชอบผมตรงเดี๋ยวก็งงเดี๋ยวชอบผมลอนเดี๋ยวก็ชอบผมตรง จะมีไหมคะไม่มีใช่ไหมมีไหม มีไหมมีไหมโอ๊ยกัดลิ้นอ่าเจ็บเจ็บ ไม่มีเนาะอืมช่างมันเถอะเออเมื่อกี้เจอแล้วแต่ผมมันยาวเป็นเซเลอร์มูนเลยอะ เซ็กซี่ละกันโอเคเซ็กซี่ละกัน <laughs> มามามา โอ้โห เจ๊ขาแต่งตัวอย่างนี้ เหมือนเป็นอะไรอะ <laughs> เหมือนเป็นไซไลน์เลยนะแก ไปไปสมัครเว็บไหมสมัครเว็บไหมโอ้ได้เต็มเลย เมื่อเซ็กซี่ก็บ้าแล้วแต่งตัวขนาดนี้ฉันคิดว่าแกจะไปเต้นเป็นโคโยตี้หน้าปากซอยลูกสาวลูกสาว มาได้ของมาแล้วก็ไปต่อเลยเนาะเฮ้ยเหลืออีกแปดนาทีเองต้องรีบ cast รีบ cast เหลือเจ็ดแล้วเนี่ยโอเค เรื่องมากไม่ได้ เราต้องแบบไปอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวมันขาดตอน มา มากันที่สิบสองน่าจะเป็นวันเกิดเนาะ มา คุณชายลุกไม่สบายเหรอ เพื่อค้นหาชิ้นส่วนแห่งกาลเวลา ต้องลงทุนขนาดนี้เลย อืม คุณพูดเรื่องชายไอซ์นะเหรอ ฟังนะ เพื่อความปลอดภัย เว้นแต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทางที่ดีไม่ต้องถูกเนื้อต้องตัวใครนะ อืม อืม คิดดูสถานการณ์ดูสถานการณ์ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ ง่าคุณชายลุกเริ่มมีใจให้เราแล้วนะคะ ก็ อ่ะ อย่างที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ อย่างด่านนี้นะคะ สอนให้เรารู้ว่าการที่จะจีบผู้ชาย อ้าวไม่ใช่การที่ผู้ชายจะบอกมาบอกมาหึงหวงเราอะไรอย่างนี้อย่า เราอย่าไปแบบว่า เอ้ยจะพูดทำไมอ่ะน่ารำคาญชีวิตเราปะจะทำให้ผู้ชายดูว่าเอ้ยทำไมเราอุตส่าห์จะดีๆทำไมต้องทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราเป็นผู้หญิงอย่างนี้หรอ แล้วผู้ชายจะคิดว่าเราเป็นผู้หญิงไม่ดีเป็นผู้หญิงที่เจ้าชู้เพราะว่าเราเตือนเพราะเราหึงแล้วขั้นแล้วเรามาอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายเขาจะแบบยังไงอะ รู้ว่ามันแบบเป็นเราเป็นคนที่ไม่ดีอะผู้หญิงสัมสอนอะไรอย่างเงี้ยโอเคไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวหกนาทีเอง อ๋อฮะปลดล็อกปลดล็อกใหม่แล้ว มามามาปลดล็อกกันดีกว่า ไปกันที่ที่ไหนปลดล็อกฟังก์ชันใหม่รีบไปดูเถอะอ่าร้านตัดเสื้อผ้า อัปเกรดชุด ยังไงต่อ รับทราบไปดูกันเถอะว่าทำอะไรได้บ้าง อัปเกรด ไม่ได้การไม่ได้การอัปเกรดสูตร อ่ะก็ได้แล้วนี่ อ๋อได้เสื้อผ้าแล้ว สวยดีนะ เหมือนชุดนอนเลยอะ Thank you thank you thank you โอเค อัปเกรด อัปเกรดมันเหมือนมีโบโบสีฟ้าขึ้นมา ก็ดีก็ถือว่าดีอยู่ โอเค คลิกปุ่มสลายชุด เอ้ย แกจะสลายทำไม ฉันอุตส่าห์มีแล้วแกสลายฉันทำไมเนี่ย เราได้เป็นอะไร แค่นี้ ได้แค่นี้ ได้แค่นี้เองเหรอ <laughs> มีขี้เกียจนะเว้ย มาเรามาต่อกันให้ดีกว่าเนาะ มาตื้อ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 ต้องทำนองอะทำไมคุณชายลุกนั่งขี่หมีอย่างนั้นคะ มาที่ลำบำหน้ากองไฟ <laughs> ลำบำระบำบ้าระบำหน้ากองไฟ เออ เรียกเรามามีธุระอะไรเหรอ แน่นอนสิ มากับเรา เรามีเรื่องจะเซอร์ไพรส์งะ หน้าแต่อยู่ข้างหน้านะ อืม ใช่ล่ะ อืม สาม สอง หนึ่ง Let's go เออ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday เฮ้ย ยินดีกับชายไอซ์นะ ดูสิ มีแต่คนรักห่วงใยคุณนะ ห่วงใยผมแบบแบบนี้เหรอ เพื่อนบางครั้งอาจจะทะเลาะกันบ้าง แต่แบบนี้ถึงจะเรียกว่ามิตรภาพจริงไหม ขอบคุณนะเอม ฉันว่าต่อไปนี้น่าจะไม่กลัวอีกต่อไปแล้วล่ะ ว้าว ชิ้นส่วนแห่งกาลเวลาปรากฏแล้ว เรื่องดีจริงๆ <laughs> เรื่องดีเกิดขึ้นอีกแล้ว เรามาเต้นรำกันเถอะ มานี่เถอะ เฮ้ย ทำอะไรคุณชายลุก ไม่ใช่เวลาล้อเล่นนะ ผมสัมผัสได้ถึงชิ้นส่วนอีกชิ้นกำลังเรียกเรา ชิ้นส่วนแห่งกาลเวลาเรียกเรา อือไม่ค่อยแน่ใจแต่มันรู้สึกอย่างนั้นน่ะ เรารีบออกเดินกันเถอะ งะ ไม่ต้องบ่นแล้ว มีโอกาสเดี๋ยวก็ได้เจอกันอีก ทิศทางนี้น่าจะเป็นเกาะศาลาเขาป้าเถอะ เป็นอะไรไป ทำเสียงโกรธเพราะนางทำหน้าโกรธอยู่ ที่นั่นน่ะ เป็นที่โบราณ ไปเป็นชุดวังโบราณดีกว่า วังโบราณเหรอ มาเราเรามาแต่งชุดวังโบราณดีกว่าเนาะ โดยการเราไปซื้อชุดดีกว่า <laughs> โดยการเราไปซื้อชุด โดยที่เราจะไปซื้อชุดกันนะคะ ไหนดูซิ ชุดนี้เลยจัดไป ได้ยังค้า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 ง แกอย่าค้างสิจนรู้สึกไม่ดีนะแก มันค้างอ่ะ เอาเป็นว่าเราขออยู่ที่ตอนนี้ก่อนละกันเนาะ ถ้าว่างอะไรยังไงเดี๋ยวก็แคสต่อให้เนาะเอาอ่าก็อย่าลืมเหมือนเดิมเนาะ ใช่กดซับ ไอ้พวกแฟนน่ารักก็เหมือนเดิมเลย <laughs> จะมีไม่ต้องมีก็แล้วแต่ มีก็จีบไอ้ถ้าอยากมีก็จีบ ไม่อยากมีก็ไม่ต้องจีบนะเห็นไหม โอเค แล้วขอหยุดกันที่ตรงนี้นะคะ บ๊ายบาย